การทดสอบกำลังต้านทานแรงดึงของซีเมนต์มอร์ต้าร์ รายชื่อสมาชิก พาร์ท 1 อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง 1. ถุงมือยาง 2. นาฬิกาจับเวลา 3. ช้อนตักปูน 4. เกรียงก่อปูน 5. ขวดฉีดน้ำกลั่น 6. กระบอกตวง 7. เครื่องผสมซีเมนต์ 8. แบบหล่อทดลองริเคท 9. เครื่องทดสอบแรงดึงของมอร์ต้าร์ ขั้นตอนการทดลอง การหล่อก้อนทดสอบ 1. ทาแบบหล่อริเคทด้วยน้ำมันบางๆ ให้ทั่ว และวางแบบหล่อบนแผ่นกระจก หรือบนแผ่นโลหะที่ทาด้วยน้ำมันบางๆ ที่สะอาด 2. เทซีเมนต์มอร์ต้าร์ลงในแบบหล่อให้พูนขึ้นเรื่อยๆ โดยปราศจากการอัดส่วนผสม 3. สวมถุงมือ แล้วกดซีเมนต์มอร์ต้าร์ด้วยหัวแม่มือให้ทั่วตลอดผิวหน้าจำนวน 12 ครั้งในแต่ละก้อนตัวอย่าง แรงที่กดต้องพอเพียงที่ให้ส่วนผสมไหลทั่วแบบหล่อ ทุกซอกทุกมุม และเติมซีเมนต์มอร์ต้าร์ลงแบบหล่อให้พูนอีกครั้งหนึ่ง แล้วปาดหน้าให้เรียบด้วยเกรียงเหล็ก 4. นำแผ่นกระจกหรือแผ่นโลหะอีกแผ่นหนึ่งมาประกบด้านบนของแบบหล่อ แล้วพลิกเอาด้านล่างกลับขึ้นมาด้านบน นำแผ่นกระจกที่อยู่ด้านบนออก และทำซ้ำตามข้อ 3 อีกหนึ่งครั้ง การเก็บรักษาก้อนตัวอย่าง นำก้อนตัวอย่างวางไว้ในห้องบ่มชื้น หรือใช้ผ้าที่เปียกชื้นคลุม เป็นเวลา 20-24 ชั่วโมง และป้องกันไม่ให้น้ำหยดโดนผิวของก้อนตัวอย่าง ต่อจากนั้นถอดแบบหล่อออกแล้วนำก้อนตัวอย่างไปแช่น้ำจนถึงวันที่ต้องการทดสอบ การคำนวณกำลังดึง ทดสอบกำลังดึงของก้อนทดสอบทันทีที่นำออกจากห้องบ่มชื้นหรือจากถังน้ำบ่ม เช็ดผิวของก้อนทดสอบให้อยู่ในสภาพแห้ง ปัดเอาเม็ดทรายหรือสะเก็ดที่ติดผิวหน้าออก ถ้าผิวหน้าไม่เรียบ ให้ฝนให้เรียบและผิวบนล่างต้องขนานกัน นำก้อนทดสอบเข้าเครื่องทดสอบกำลัง สอดก้อนทดสอบเข้าไปในหัวจับก้อนตัวอย่าง แล้วปรับให้ได้ศูนย์และสมดุล เดินเครื่องด้วยอัตราสม่ำเสมอด้วยอัตรา 270 บวกลบ 10 กิโลกรัมต่อนาที และบันทึกค่าแรงดึงสูงสุด Part 2 การคำนวณกำลังต้านทานแรงดึงของซีเมนต์มอร์ต้า อายุซีเมนต์เท่ากับ 28 วัน โดยน้ำหนักของก้อนซีเมนต์ก้อนที่ 1 คือ 128.39 ก้อนที่ 2 120.62 ก้อนที่ 3 125.24 ก้อนที่ 4 130.89 ก้อนที่ 5 96.61 ก้อนที่ 6 138.00 ความกว้างที่ 1 ก้อนที่ 2 กว้าง 2.61 เซนติเมตร ก้อนที่ 6 กว้าง 2.65 เซนติเมตร ความกว้างที่ 2 ก้อนที่ 2 กว้าง 2.69 เซนติเมตร ก้อนที่ 6 กว้าง 2.74 เซนติเมตร พื้นที่ ได้จากการคำนวณก็คือนำความกว้างที่ 1 คูณกับความกว้างที่ 2 ที่ก้อนที่ 2 ได้เท่ากับ 7.02 ตารางเซนติเมตร ก้อนที่ 6 ได้ 7.26 ตารางเซนติเมตร Max Load นำค่าโหลดที่ได้จากเครื่องทดสอบนำมาใส่ในตาราง Max Load ก้อนที่ 2 ได้ 142 กิโลกรัม ก้อนที่ 6 ได้ 210 กิโลกรัม Compressive Strength Individual ก็คือเราจะนำพื้นที่คูณด้วยค่าของโหลดนะคะ ค่า Compressive Strength Individual ก้อนที่ 2 ได้ 20 ก้อนที่ 6 ได้ 29 ค่าเฉลี่ยก็คือ 25